ขายไอศครีมครับไอศครีม ไอศครีมครับสวัสดีครับยายใสเลิฟหนึ่งครับ มาขายไอติมครับวันนี้ยายใส ขอบคุณนะครับ วันนี้ไม่มีเครื่องอ่านครับเลยขึ้นแนวตั้งครับ ขายชิมมือแรกครับมันนี้บ้านขายดอกไม้สดก่อนลงไล่เขาจะไปครับ เป็นโบราณครับวัดถั่วดำครับ
อืมแต่แค่นั้นนะ อืมเด็กง่ายๆ โทรศัพท์ก็ที่นี่ชาร์จยากที่สุดเลย ต้องแน่ก็บ่เข้าเบิดมื้อ
เดี๋ยวครับเราขายไอติมพญาสมชาย เด้อครับเด้อ เราขายไอติม มาละสิบบาทครับยายใส มาละสิบบาท
อืม
ทางนี้สิบบาทได้ครึ่งเดียว จะอยู่ใส่แย่ใส่ <laughs> สิบบาทนี่เต็มนี่นะครับ ยาวคืบหนึ่งครับยาวคืบหนึ่ง โยมเพื่อหยังยายยายสายเจ้าโยมเพื่อหยังอุดร โยมเพื่อหยังอำเภอบันดุงบ่ ขายติมครับขายติม อืมอืมอำเภอเพ็ญอ๋อ เลยบันดุงไปด้วยเนาะ เลยบันดุงไปด้วย สวัสดีจ้าสาวภูทรออกขายติมเด้อมาเนี่ย เหมาบ่เหมาให้ลงท่านบ่
ยังไง
เหมาให้ลงท่านอยู่บ่
อืม
<laughs> ไม่ละสิบบาท
โอ้ย เอามาที่ไหน